10 11 12 ปีขึ้นหลัง
ครับ
แล้วนะ
ครูบาก็บ่ยังบ่ได้ไปอีกเลยแม่นบ่
ตอนครูบาสิย้ายมาอยู่นี่นะครูบาไปงวดสิงานย้ายมาอยู่นี่ครูบาสิว่าว่า
ครับ
เมื่อครูบามานั่นเมื่อเลขออกวันที่16พอดี ครูบาก็ไปขออยู่ถ้ำนี่แหละเพิ่นให้ครูบายังจำได้เท่าคุมื้อนี่
ครับ
เพิ่นให้มา70มันออก07เลขล่าง
ครับ
เลขบนน่ะเพิ่นให้มา30มันออก303ครูบาจื้อได้เลยว่าเท่าไป
อืมครับ
แต่เพิ่นให้แต่2โตไหม เพิ่นให้30กับ70แม้มันออก07ล่างบนมันออก303แล้วก็บ่ได้ไปอีก
ครับ แสดงว่าก็ได้ถือว่าได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่นะครับเนาะ
แม่นมาฮอดนี่ก็เลขออกพอดี ฟังเลขก็เลขออกพอดีไหม ออกโต๊ะไปขอมาก็บ่ได้ไปอีกเลยเท่าเดียวนี้ล่ะ
ครับ ตอนบอกไกลเนาะครูบาเนาะ บอกไกลไปไหนอยู่เขต
ก็ โอ้ย
วาริชภูมิเหรอครับ
แม่นบ่ไกล
ครับ เลยคำบิดคำบอ
แม่นบ่ไกล
รอติดตามนะครับเดี๋ยวครูบาเพิ่นจะไปนอนเอานะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับชุดแรกเพิ่นให้มาน่าจะเป็นล่างนะครับ1991
คู่เดียวเท่านั้นล่ะ
ครับเพิ่นให้คู่เดียวนะครับ สำหรับความฝันต่องวดครูบาให้719นะครับ719แต่เพิ่นมาฝันย้ำกันได้ตัวเดียวกันนะครับ9119ถ้ากันก็คือ0990มีแค่นี้เด้อครับเด้อ
ถ้าเว้าเรื่อง คนขับรถนี่แล้วก็ไปรถแล้ว
ครับ
โอ้แต่เก้าก็มีแต่ลาวล่ะพาครูบาบุกจังหวัดใดก็ได้ บ่มีถอยเพิ่นนี่นะ คิดว่าได้มาคู่เดียวซื้อตัวละหมื่นมึงนี่
ครับ
จนถามเจ้ามือว่าเจ้ามือเต็มบ่ลอตเตอรี่นี่กวดจนบ่มีขาย
ครับ
ตัวละหมื่น20,000ก็ซื้อ ลาวนั่นได
ครับ
แต่ว่าโอ้ครูบาให้เอาแบบนี้ละคำไปเอาเลขคำครูบาได้ตัวเดียวครูบาก็บอกตัวเดียวแหม
ครับ
เอาซื้อบ่กลับมันออกกลับเบิ่งแหน่ แนวใดซั่น
ให้กันกันไว้เนาะวันนี้ต้องไปกลับ
โอ้ย ซั่นเขาก็บ่มายิงครูบาแล้วเนาะ บ่หนีเลยครูบายิงก็ได้บ่หนี ยิงเรื่องอิหยัง
ครูบาประเทศพิษเนาะครับเนาะ
เย้า ญาติโยมกับเจ้าเฮาบิณฑบาตเนาะ เพิ่นเขาขอก็ต้องให้ บอกเขาตัวบ่เป็นเด้ครูบา ว่าตัวบ่เป็นเด้ คือนี่แหละครูบาบ่ตัวเด้ได้ตัวใดครูบาก็บอก ถ้าถามเด้ แต่ว่าในบ้านนี่คือสิว่าแม่นสิบ่มีวางฟิวแล้วหรือวะ
บอกญาติโยมไปแล้วว่าครูบา
โอ้ยครูบาก็บอก19 นั่นแหละ
ครับ <laughs> เพิ่นก็ถามเนาะครับเนาะ
เอาก็บ่ได้บอกหลายตัวเลยครูบาก็บอก19
ครับบอกตัวเดียวชุดเดียว
19เขาสิซื้อกันก็09เท่านั้นตัวครูบาเว้ามันก็ได้เท่านี้เนาะจักสิให้บอกจังไดมันบ่เป็น6บอกไว้อันนั้นก็จักแล้วเด้อบ่จักคือกันบอกจังไดก็บอกไปซั่นนะครูบาว่า
ครับ ครับ
มันสิเป็น6เป็นหยังก็แล้วแต่แล้วสิเป็น7เป็นหยังก็บ่จักแล้วว่าเพิ่นบอกเขียนให้แบบนี้ว่าแต่ว่าโอ้ก็มั่นใจเด้ครูบา
โตนี่บ่ครับ
โอ้ย
แสดงว่าถ้าแปลน่าจะเป็นทางเทิงสิเนาะครับอันนี้เนาะ
แม่น
อันนี้เป็นทางลุ่ม
อาจสิเป็นบนก็ได้
ครับ
เพราะว่าฝันข้าวเสร็จเราก็มาพิงไว้จังซี่เนาะ
ครับ
พิงใส่ขาเราไว้โอ้เลขต่ำแท้นี่ครูบาก็ถือว่าต่ำเด้เนาะ19 09เนาะ
ครับ แถมยังวางตัวเลขไปต่ำอีก
แม่นแต่เบิ่งเรื่องงวดนี่ทั้งล่างทั้งบนแต่เบิ่งเนาะต่ำเปี้ยเลยผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ยิ้มได้เลยนะ
เตรียมรับเงินมาครูบา
ลอตเตอรี่ โอ้ยพุ่นละถ้ามันบ่เป็น16แล้วแต่ว่าครูบาบ่บอกไปหลายปานนั้นเด้เพิ่นบอกจังไดครูบาบอกจังซั่นสิบ่บอกว่า16
ครับ
19บ่เว้าเด้ครูบาเขียนให้19ก็19แล้วเด้
เอาผู้ใดก็ให้กันไว้จังหน่อยนะครับ เพราะว่าคุณมาบอก จริงๆก็คือ19นะครับ ให้ไปกลับนะไม่ได้ครับเด้อ1991 กับ0990เป็นตัวกันไว้จะมีแค่นี้นะครับ
แต่ว่า
สำหรับความฝันของครูบา
เป็นเลข2ตัวเพิ่นบ่ได้เขียนให้3 ตัวเพิ่นเขียนให้2ตัวถ้าแม่นไปมื้อแลงจังซี่ครูบาก็ได้มามื้ออื่นก็ได้โลดนะ
ครับ ครับ
อีกคู่นึงก็บ่ให้หลายคู่อีกบอกครูบามาจังไดครูบาก็บอกไปจังซั่นคือกัน
ไก่มือเนาะครูบาเนาะเพราะว่าเดือนนี้มันมีจัก
29
29 วันนะครับ กุมภาพันธ์นะครับ
ก็อีก6มื้อนับแต่มื้อนี้ไปมื้อที่7ก็ออกวันศุกร์เนาะมันออก
อีก 6มื้อนะครับ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันได้เท่านี้ครูบาก็บอกเท่านี้นะบ่แม่นว่าฝันมื้อนี้ก็สิมาบอกมื้อนี้ก็สิมาจักฝันหยังต่อฝันหยังเนาะแต่ละมื้อเพิ่นบ่มาเขียนให้มันฝันหลายโพดแล้วครูบาน่ะแต่ละมื้อเด้
ต้องเอาชัวร์ๆนะครับเนาะ
ถ้าเขียนให้นี่มันเห็นเป็นโตไหมครูบาก็ว่าเป็นโตไปโลดเด้ก็เขียนให้เนาะก็ว่าเป็นโตแล้วเนาะ
ครับ บ่ได้ตียากนะครับเนาะ
แม่นโอ้ให้ครูบาตีครูบาแปลครูบาบ่ตีก็เพิ่นสิให้เพิ่นก็บอกโลดแหล้วเนาะอยู่ไสคือกันเด้ครูบาบ่แปลได้คำเพิ่นสิให้เพิ่นก็บอกโลดคำว่าอยากโอ้อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็บอกเพิ่นสิให้คำพระเนาะสิไปเอามาแต่ไสก็บ่หาเทวดาบ่ช่วยผีสางนางไม้บ่ช่วย
มันเห็นเป็นโต ครับ
สิไปหาเรี่ยไรไทบ้านว่าบ่เอาได้ครูบาบ่เฮ็ดบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครูบาน่ะครูบาไปอยู่ไสถามโลดบ่มีประวัติสิไปประกาศไทบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ออกแผ่เงินแผ่ทองบ่มีครูบาได้มาแบบ
ครับ ขอจากเทวดาอย่างเดียวบ่ครับ
ความบ่ แม่น ได้ผ้าป่าคันถินมาก็มีแต่ขอจากจังซี่ อันนี้เด้อครูบา
สาธุเด้อครูบา
ถ้าไปเมื่อใดได้มาครูบาก็ ให้ตามครูบาได้มาแล้วนะ ลังบ่องก็ย่างไป ลงรถไปจังซี่เพิ่นก็มาบอกเลยก็มีตาบุญธรรมไปมันภูมิบ่คือกันเด้
ครับ
เพิ่นย่างมาบอกเลยบ่ทันแต่ไปนอนไปหาไปขอที่เดี๋ยวนี้ มันก็บ่คือกันเนาะ
เพิ่นมากระซิบจังสิบ่ครูบา
แม่น เพิ่นก็ย่างมาคือคนนี่แหละมาเพิ่นก็มาบอกเลยล่ะ ฮ้องบอกมาคือคนนี่แหละ
ครับ
คือเฮาเห็นผีหลอกก็จะว่าจังซี่ล่ะผีหลอกผีหลอกได้ยินเสียงมาจังซี่ล่ะ หลังบ่องได้นี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นก็บอก
เพิ่งลงจากรถบ่ครับยังบ่ไปฮอดหม่องอยู่
เอาอะไรเลยสั่นเจ้ามือเขาก็บ่ย้านครูบาเนาะ
ครับ
เปิดรถจอดจึกครูบาเปิดประตูลงปั๊บย่างมาบอกออกมาอะไรเลยเด้อล่ะมันฮอดมือออก
อันนี้ไปเอาอยู่ไสครูบา
อยู่บ้านบัวนี่นะ
อ๋อบันบัวสร้างข้อบ่ครับ
บ่นี่กุดบางนี่
อ๋อกุดบากครับครับ
ว่างนี่ล่ะที่ว่าได้ไวที่สุดกับพันนานิคม
ครับ
ห้วยจนก็เจ้าว่าห้วยมันแม่นบ่เนาะว่าบ่ออกมาว่าซั่นโอ้ย
เป๊ะบ่ครับ
ให้ตัวเดียวเลยเราบอก60ก็ออก60ที่นี่ล่ะ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเครื่องก็บ่ทันได้ดับไฟก็บ่ทันปิดเนาะเปิดจอดจึกก็ลงแต่ว่าไปดึกมื้อนั้นไปฮอดตี 3:30ตี 3:30ฮอดน่ะ สิเข้าตี 4ก็ลงมาก็เราก็บอกเลย
ครับ
เขาจนก็โอ๊ยประสันเมื่อว่ะครูบาว่า
ได้แล้วบ่ครับ
ได้แล้วเมื่อว่ะออกมาดีเลยโอ้ว่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องโทรติดต่อพ่ออันเนาะ
เจ้าก็มีอยู่เด้เบอร์โทรเรา
คุณตากิจ
มีบ่นำเจ้านะ
ผมไม่ได้จดไว้ครับ เดี๋ยวค่อยโทรติดต่อเพิ่น ให้เพิ่นอาจจะเตรียม
เพิ่นน่ะบ่ยากดอกเพิ่น
ครับ
ไปได้หมดตลอดแต่เก่ามีแต่เราล่ะพาครูบาไปจังหวัดใดก็ได้ ตีแต่เขามานำไปเขานำมาพาไปเอานี่ไป มาต่อไป ไปพุ่นแหละดงหลอกดงหลวงมุกดาหอกดาหารพวก ไปหมดเอารถทั่วทีบ ภาคอีสาน
นี่ตัวมองข้างๆครับครูบา
ไปผัดได้แล้วเด้
ครับ
ไปบ่แม่นได้ไปว่ามาเปล่าไปคือ ถือโลดนั่นแหม่
อันทำบิ่งนี่ มีคนตายคนหยังสิบ่ครูบา
บ่มันเป็นภูเลยมันอยู่เทิงภู
อ๋อ
แต่ก็เจ้าไปถางที่เฮ็ดสวนยางสมัยก่อนไหม
ครับ
ตอนเราไปถางปลูกยางใหม่ๆเราเขามาเข้าล่างเขาทรงไหม เขาทรงตัวเจ้าของสวนล่ะ
ครับ
นี่ลุงเพิ่นนี่ ย้ายไปเอาเมียอยู่พุ่น
เพิ่นว่าจังไดครับ
แล้วก็มาเข้าทรงโอ้ยเราออก12งวด13งวดซ้อนพุ่นเนาะตอนเราไปถางสวนใหม่ๆเว้านี่ก็10กว่าปีพุ่นขึ้นหลังพุ่นนี้
ครับ โอ้แสดงว่าเจ้าที่เพิ่นมาบอกบ่ครับ
ว่าจนก็เจ้าไปถางให้ถางสวนซอยเราจนได้ ดินเป็น50-60ไร่
ครับ
<laughs> ผู้เฒ่าเฮ้ย โอ้แน่นอนอยู่เราก็ได้บัดแล้วเขาก็บ่ให้เราแล้วก็มาทยอยให้เรื่อยไหม แต่เราขอ
ครับ
นังเทื่อเรากรีดยางไปนี่ เราเมื่อยเรามันกลางคืนเนาะมันบ่ได้นอนนังเทื่อเราหลักหลับน้ำเหงายางเขาก็มาบอกจังซี่แหม
ครับ ครับ
มาซิมใส่หูเราแหม ก็ถึกจังซี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้นานๆเขาจึงบอกเราแหมมันบ่คือแต่เก่าแหม
ครับ
จนเขาไปปลูกเถียงปลูกเฮือนอิหยังให้เราก็แล้วเนาะ
ให้นอนเอาอยู่หันบ่ครับ
อยู่ในให้นั่นเลยแหละ
ครับ
ห่วยเขาก็เราก็จนได้เงินซื้อดินปลูกเฮือนปลูกชานไปแล้วเราก็ได้
โอ้หลายๆงวดติดอยู่เนาะครับเนาะ
ห่วย10กว่างวดซ้อนไปแล้วเรา ช่วงนั้นเราดังโอ้คนโหไปเป็นธรรมดาได้พวงโสนะ
รถนี่เขาถึงอยู่ครูบา
ถึงว่าเถียงเราแล้ว
ครับ
จอดฮอดเถียงกึกเลยนะ แต่ว่าสิย่างข้ามห้วยไปทำประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ห้องน้ำพอแล้วห้องน้ำใต้
ก็บ่ไกลครูบา
บ่ไกล ก็ส่วนสวนยางเราไปสวนยางเราฝั่งนี้ไปสวนฝั่งนั้น
ครับ
แต่ว่าไปบ้านบัวนี่ก็ อันนี้ครูบาโอ้ยอันนี้แหละที่ว่าลงรถแล้วบอกรถ ย่างมาบอกเลยเด้ ถามตัวจิตเป็นหยังถามตัวเรื่อยเป็นหยัง
พวกไปนำกันบ่งงบ่ครับครูบาแต่ว่าได้ไว้แท้เพิ่งลงจากรถจะว่า
เขาก็งงแล้วเขาก็ได้ แต่เขาก็ซื้อได้เพราะว่าครูบาช่วงนั้นบ่แม่นเว้าเนาะครูบามีแต่อันเดียวเนาะ
ครับ
แต่เวงอันเดียว เว้าในใดคือซื้อโลดนะ